มื้อเช้าวันนี้ของปุ๊ก็จะเป็นสปาเกตตี้ผัดคาโบนาร่าเบคอนนะคะ ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็พอตอนเช้าเราก็เวฟ ตอนนี้ก็ 7:30 กว่าจะกินเสร็จกินยาก็ประมาณ 8 โมง แล้ว 10 โมงปุ๊ก็จะเจาะเช็คน้ำตาลอีกทีนึง แล้วก็รีบไปหาหมอเลยค่ะ เพราะว่าหมอนัด ไม่ใช่หมอเบาหวานนะคะ หมอเกี่ยวกับกระดูกที่ว่าปุ๊ปวดคอบ่าไหล่ลามลงแขน ก็ไปกายภาพมา 4 วันแล้วก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้หาหมอเสร็จปุ๊บก็ ขึ้นไปทำกายภาพชั้น 4 ต่อเลยที่โรงพยาบาลเอกชัย ก็จะเป็นวันที่ 5 ก็ภาวนาให้ กายภาพ 7 วัน จบแล้วก็ขอให้มันหายเลยดีกว่า เพราะว่า กูจะได้กลับมาออกกำลังกายเหมือนเดิม ตอนนี้ไม่ค่อยได้ออก เพราะมันก็ น้ำหนักขึ้นด้วย แล้วก็กินเยอะด้วย แต่ก็แปลกใจนะคะ ช่วงนี้ปุ๊ก็กินเยอะนะ แต่ว่าน้ำตาลมันก็ไม่ขึ้นนะ มีแต่ลง ถ้าแบบลงปกติก็โอเค บางทีมันลงไป 50-60 เนี่ยปุ๊ก็ ค่อนข้างจะกังวล ช่วงนี้แม่ไม่อยู่ด้วย ก็ซื้อกินทุกวันเลย แม่ไปอยู่บ้านน้องชาย อาจจะไม่กลับมาแล้วมั้ง เพราะว่าที่นู่นมันอากาศดี มาช่วงนี้แม่เขาต้องพักฟื้นด้วย เพราะว่าช่วงที่ เขาเป็นโควิดมันค่อนข้างหนัก ปอดเขาเสียหายเยอะ บางทีทำอะไรมากๆเขาก็จะเหนื่อย อย่างอยู่กับปุ๊เนี่ยมันเป็นตึกนะ เป็นอาคารพาณิชย์ มันก็จะอึดอัด ไม่คือมันช่วงโควิดด้วยไง แม่เขาก็ปุ๊ก็ไม่ให้เขาออกไปไหน เขาก็อาจจะหงุดหงิด ไปอยู่ที่บ้านน้องชายมัน ที่มันกว้าง เขาก็ชอบด้วยแหละ จริงๆปุ๊กก็ จะไม่กินเยอะละอาจจะกินไม่หมดเพราะว่า ยาคลายเส้นปุ๊กไม่มีแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องกินเยอะ เพราะที่ผ่านมา7 วันปุ๊กกินเยอะมาก เช้ากลางวันเย็นเนี่ยกินของหนักๆเพื่อที่แบบกินยาคลายเส้นไปมันจะได้ทานกันไหว เพราะว่าถ้ากินน้อย ยาคลายเส้นมันแรงไงมันก็จะกัดกระเพาะได้ มันก็เลยช่วงนี้น้ำหนักปุ๊กก็ขึ้นมาเหมือนเดิมเลย3 โล หน้าก็บวม แต่ตอนน้ำหนักลงหน้ามันก็บวมนะปุ๊กยังงงอยู่ว่าทำไมหน้าปุ๊กไม่หายบวมสักที เพื่อนก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดกินยาเยอะ ยามันยังสะสมอยู่ในร่างกายก็อาจจะเป็นได้ กังวลเรื่องไตก็ช่วงที่เป็นโควิดหมอเขาก็เช็ค ก็ไตก็ยังดีอยู่แต่ทำไมหน้าบวมเนี่ยยังงงมากๆเลย อันนี้เดี๋ยว เก็บไว้กินมื้อกลางวันต่อได้ กูจะเป็นคนที่ จะไม่ทิ้งของอะเอาง่ายๆเก็บกินจนหมดอะ สาเหตุของการอ้วน แล้วก็เป็นคนติดขนมมาก ดูขนมบนโต๊ะรู้เลย จะเป็นคนชอบกินจุกกินจิกชอบกินของหวาน แต่ตอนนี้ก็พยายามเลี่ยงของหวาน มันก็ขนมมันก็เหมือนเป็นของหวานเนาะอย่างโดนัทอะไรเงี้ย ขอกินหน่อยนึงนะ อร่อยอ่ะ ชอบมาก ปกติถ้าแม่อยู่ก็ จะได้ยินเสียงแม่พูดทั้งวันอ่ะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มทั้งวัน ไม่มีแม่พูดก็เหงาเหมือนกันนะ แต่พ่อ ไม่เครียด ทองม้วน อร่อยอะ เอาออกมาก่อน กูไม่รู้นะว่าคนอื่นที่เป็นเบาหวานกินเยอะเปล่า แต่รู้ว่ากินเยอะ ถ้าไม่ปวดแขนน่ะ กูก็ ออกกำลังกาย กินเยอะแล้วก็ออกกำลังกาย มันก็โอเคอะแต่ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ออกไง ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาก ขึ้นเหมือนตอนที่ออกมาจากโควิดใหม่ๆเลยอะ แต่ตอนนั้นปุ๊กก็ใช้วิธีลดไม่ถึงอาทิตย์นะ3 โลมันก็ร่วงไปเลยอะ ถ้ากินน้อยออกกำลังกายน้ำหนักร่วงแน่นอน เดี๋ยวเตรียมยาก่อน ยาหลังอาหารเบาหวานเม็ดนึง ปกติก็จะกินแค่นี้แหละ ก่อนที่จะเป็นโควิดเนี่ย พอเป็นโควิดแล้วโหยาเยอะมาก แต่จริงๆหน้าปูว่าบวมตั้งแต่ตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วนะ ตั้งแต่เป็นโควิดเนี่ยอาทิตย์ที่3อ่ะ อาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่4อ่ะหน้าปูบวม ขาบวม หมอก็ เช็คเยี่ยวเจาะเลือด ไตก็ดีแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมหน้าบวม อิ่มแล้ว เดี๋ยวก็ ทำความสะอาดบ้านต่อกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ไปปั่นผ้าตาก ก็พอดีแหละ 10 โมง ก็มาเจาะเลือดเช็คน้ำตาลแล้วก็ไปหาหมอ กว่าจะทำกายภาพเสร็จก็น่าจะบ่าย 2หาหมอประมาณ 10:30 รอหมอนานแหละ วันนั้นไปรอหมอต้องเกือบ2 ชั่วโมงไงหมอเขาก็ติดเคสเนาะ ติดเคสคนไข้ ก็เข้าใจอยู่ ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน